เครื่อง Mac ใครเคยติดหน้ารูปกุญแจหรือว่าติด EFI บ้างครับ วันนี้ผมมีวิธีปลดล็อก EFI และทุกคนดูจบเข้าใจจะได้ไม่ต้องกลัวมา สวัสดีครับผมพบกันแล้วนะครับกับHoukandBankครับผมนะครับวันนี้ครับผมจะมาอธิบายครับผมขั้นตอนในการแก้ล็อก EFI ครับหรือนะครับถ้าใครซื้อเครื่องมือสองแล้วติดล็อก EFI เนี่ย จะสังเกตยังไงแล้ว ช่างอ่ะเขาปลดล็อกยังไงบ้างเบื้องต้นนะในการที่เราซื้อเครื่องมือสองนะครับผมวิธีการเช็คสำหรับ MacBook ตัวเก่าเลยครับจนถึงปี 2007 นะครับก่อนที่เป็นปี 2008 T2 นั่นเองครับผมเช็คยังไงเวลากดเปิดเครื่องเนี่ยปุ๊บนะครับแล้วกดปุ่ม Option ทันที ตรงนี้ต้องทำนะครับทุกเครื่องนะครับผมเพราะว่าเวลาเราจะล้างลงซอฟต์แวร์ใหม่นะครับไม่สามารถล้างได้นะครับ เพราะช่างเขาต้องการทำฟังก์ชันนี้นะครับผม เป็นการเป็นโหมดกู้คืนนั่นเองนะพอกด Option ทันทีปุ๊บเนี่ยปกติแล้วจะเข้าฟังก์ชันอื่นหน้าอื่นเลยนะเป็นโหมดกู้คืนแต่เมื่อเครื่องติดล็อก EFI เนี่ยจะเป็นรูปนี้เลยครับเป็นรูปกุญแจนะครับเราก็ไม่สามารถทำได้แม้จะช่างที่ทำหน้าที่ซอฟต์แวร์นะครับก็ไม่สามารถทำได้ต้องเป็นช่างฮาร์ดแวร์มาปลดเท่านั้นอ่ะแล้วการปลดเนี่ยปลดยังไงบ้างนะครับ การปลดเนี่ยก็คือต้องปลดผ่านนะครับตัวเมนบอร์ดหรือเขาเรียกว่า ROM นั่นเองครับผมต้องถอด ROM มาแก้ไขนะ ROM นี่คืออะไรครับ ROM นี่คือพื้นที่เก็บข้อมูลเหมือนกันครับแต่ว่าไม่อยู่บนฮาร์ดไดรฟ์จะเป็นอยู่บนบอร์ดเท่านั้นเองครับผมนะเป็นการเก็บข้อมูลของบอร์ดโดยเฉพาะเลยอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันดีกว่านะเดี๋ยวผมจะอธิบายขั้นตอนไปเรื่อยๆนะครับให้ทุกคนเข้าใจ โอเคแกะเลยเราก็ได้ตัวบอร์ดมาเรียบร้อยนะครับผมอันนี้เป็น MacBook 12 นิ้วนะครับแต่จริงๆแล้วนะครับทุกเครื่องนะครับตั้งแต่ปีเก่าถึงปี 2017 นะครับในการปลดล็อกทำแบบเดียวกันทุกรุ่นเลยครับผมนะครับอ่ะมาดูก่อนว่าเป็นยังไงบ้างตัว ROM มันคืออะไรครับอยู่ตรงไหน นะ นี่นะครับตัว ROM นะครับ มันอยู่ตรงนี้ครับนี่ผมเอาแหนบชี้ให้ดูนะตัวนี้เลยแม้กระจกตัวนี้ครับเขาจะเก็บข้อมูลนะครับทุกอย่างของบอร์ดนะครับไว้ในตัว ROM ตัวนี้เลยนะครับสำคัญมากๆนะแล้วในการที่เราจะนะครับทำการปลดล็อกต้องทำยังไงบ้างเราต้องถอดตัวนี้ออกมานะผมแล้วก็นะมาใส่ อุปกรณ์ชิ้นใหม่ล่าสุดของนะครับ พี่จีนเราครับนักพัฒนานะครับที่เก่งมาก ทำตัวปลดล็อกมาให้นะครับใช้งานง่ายแล้วก็ช่างมือใหม่สามารถทำได้ด้วยนะด้วยการใช้อุปกรณ์ตัวนี้นะครับเดี๋ยวทำให้ดูนะนี่ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าขั้นตอนแรกนะครับผมจะถอด ROM ตัวนี้ออกมาด้วยใช้นะครับ hot air นะครับ เป่าครับ เช่นเคย เทปกันความร้อนครับป้องกันในส่วนที่นะครับไม่เกี่ยวข้อง เพื่อให้บอร์ดนะครับผมใช้งานได้ประสิทธิภาพเต็มเหมือนเดิมนะครับ ปิดไปเลยหลังจากนะครับที่เราติดเทปกันความร้อนเสร็จนะครับรอบด้านเลยครับเพื่อมาครับไม่ให้ส่วนอื่นนะครับได้รับความร้อนเยอะ บอร์ดจะได้ใช้ได้นานๆนะจริงๆแล้วมีการปลดหลายรูปแบบนะครับแต่ว่าตอนนี้ครับผมจะใช้อุปกรณ์ตัวใหม่ปลดนะครับซึ่งง่ายดายมากๆครับแล้วก็คุณภาพดีนะ ตอนนี้ทำการถอด ROM ตัวนี้ออกมาก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับชิ้นตัว IC ตัวนี้เป็นเม็ดกระจกนะครับเพราะฉะนั้นในการถอดนะครับผมต้องความร้อนต้องกำลังเหมาะสมนะครับแล้วก็ อุปกรณ์ที่หนีบเขาออกมาครับต้อง ไม่คมจนเกินไปนะครับเพื่อไม่ให้กระจกนี้แตกถ้ากระจกแตกก็มีความเสียหายเกิดขึ้นก็เครื่องก็เสียนะครับ ตอนนี้ก็ได้ครับตัว ROM ตรงนี้ออกมาแล้วเรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวจะใส่เครื่องตัว ปลดล็อก EFI ครับหรือตัวเขียนค่า ROM นั่นเองครับมาไปดูกัน ครับตอนนี้เราก็วางเข้าไปที่นะครับตัวอ่านนั่นเอง วางเลย เราก็เลือกรุ่นนะครับที่ต้องการครับผมเครื่องตัวนี้นะครับ support หลายรุ่นมากๆครับดูสิ ใช้งานง่ายมากๆพอมาถึงขั้นตอนนี้นะครับก็คือนะครับเขาจะบอกว่านะครับเครื่องรุ่นนี้เป็นรหัส A1534 ก็คือ12 นิ้วนั่นเองส่วนรุ่น 12 นิ้วเนี่ยมีบอร์ดทั้งหมด3 part number นั่นเองครับเราก็เลือกนะครับรุ่นที่เราจะต้องการแก้นั่นเอง เลือกเลยเข้าไปปุ๊บ ทุกคนเชื่อไหมว่านะครับง่ายขนาดนี้ครับกด auto program นะครับแล้วก็ รอ ตอนนี้กำลังเคลียร์ค่านะครับนี่ครับ erase ชิปก็คือเคลียร์ค่าในชิปใหม่นะครับหรือใน ROM ใหม่นั่นเอง เพียงแค่นี้แล้วเราก็รอนะครับจนวิ่ง 100% แล้วก็เอามาใส่บอร์ดที่เดิมเดี๋ยวผมจะรอจนถึง 100% ใส่บอร์ดแล้วประกอบให้ทุกคนดูว่าหายไหมไปตามมาดูเลย นะครับผม นะครับขึ้นนะครับเสร็จเรียบร้อยครับผมนะครับก็เพียงเท่านี้เองแล้วก็ปิดเครื่องแล้วก็ถอดมา ถอดเลย มา แล้วก็ วางกลับไปที่เดิมเท่านั้นเอง เป่าถอดตรงนี้แล้วก็วางที่เดิมด้วยองศาที่ถูกต้องนะครับ นะครับผมขอบคุณช่างคิวมากครับที่ประกอบอย่างสวยงามนะตอนนี้นะครับเรียบร้อย เดี๋ยวมา test ก่อนว่านะครับเปิดแล้วติดล็อกไหมก็คือกดปุ่ม power 1 ครั้งแล้วก็กดปุ่ม option ค้าง เดี๋ยวมาดูด้วยกันนะ ระหว่างนี้นะครับผมก็จะบอกนะครับออกทำคลิปนี้มาเพื่อจะเตือนทุกๆคนนะครับที่จะซื้อเครื่องมือสองนะครับหรือมีเครื่องอยู่แล้วให้ลองกดดูซิว่าติดล็อกไหมถ้าติดล็อกนะครับผมให้รีบนำกลับไปที่ร้านนะครับผมที่ซื้อมาหรือถ้าเป็น user ก็รีบโทรขอ password เขานะครับผม ตอนนี้ผมก็จะกดเนี่ยเห็นไหมผมกดปุ่ม option ค้างเนี่ยมันจะกลายเข้ามาหน้านี้เพื่อให้เลือก Wi-Fi อันนี้เป็นโหมดนะครับกู้คืนนะครับผมก็คือจะลงซอฟต์ใหม่ๆนั่นเองถ้าติดล็อกอยู่เนี่ยไม่สามารถลงได้อย่างที่เห็นตั้งแต่ต้นคลิปเป็นรูปกุญแจล็อกเป็นไงครับเดี๋ยวกดให้ดูก่อนว่าเลือก Wi-Fi ยังไง นี่เห็นไหม มันจะเลือก Wi-Fi ได้ แล้วก็จะสู่ขั้นตอนต่อๆไปที่ลงซอฟต์แวร์นั่นเอง เพราะฉะนั้นเครื่องนี้มานะครับติดล็อกโดยที่ซื้อมือสองมาแล้วนะเจ้าของไม่รู้ password เท่ากับว่าต้องมาเสียตังค์โดยใช้เหตุนะ เพราะฉะนั้นทุกคนมีอยู่ก็ลองกดดู หรือจะซื้อก็ลองกดดู เป็นไงครับผมชอบไหมครับผม ถ้าชอบก็ฝากนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe YouTube Facebook TikTok นะครับผมแล้วก็ IG ครับผมHoukandBank ไม่หยุดแน่นอนครับที่ทำให้ชีวิตทุกคนใช้ง่ายขึ้นนะครับผมHoukandBank ขอบคุณมากๆครับที่ติดตามมานะครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับผม